สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า
มันจะ มันสวัสดีเด้อ
มาซื้อดอกไม้ซอยนะจ้า เป็นแม่ค้าดอกไม้ได้อค่ะมื้อนี้ มาละสิบบาทจ้ะพี่น้องซ้อมพร้อมขายพร้อมได้ มาเด้อจ้า ดอกไม้กับสีงามดอกไม้ก็คนกับจักไผ่งามกว่าไผ่นะคะพี่น้องจ้า
มักสีใด
ชอบสีนี้ค่ะ
บ่
อ๋อทำไมมันไม่เห็นเจ๊
บ่บ่อยากพอปานใด
อาจารย์ ยิ้มหน่อยค่ะ
เจ๊อยู่อยู่ข้างหลังน่ะ
ยิ้มหน่อย มาละสิบบาทจ้ะพี่น้องจ้ามาซื้อซอยเนี่ยค่ะซื้อดอกไม้ซอยเนี่ยเห็นว่ากระไดซื้อดอกไม้ปะคะ ซื้อดอกไม้ซอยเนี่ยค่ะ ดอกไม้กะงาม
ถุงหิวไป
คนกะงามค่ะพี่น้องจ้า
ฮะเดี๋ยว
มัดละสิบบาทค่ะพี่น้องอุ้ยทำไมดอกสวยจังดอกอะไรเอ่ยดอกดาวเรือง สวยคักสวยแน่พี่น้องเอ้ย มัดละสิบบาทค่ะพี่น้องจ้า
แต่ว่าถุงหิวเนี่ย
ฮะ
ถุงหิว
ถุงหิว
เรียบแล้ว
แต่เกลือ
ใส่มะเขือไปตำมะฮุงบ่อ มะเขือส้มตำมะฮุงแซบมะเขือ
โอ้ย
สี
หมู
ชมพูตำบ่แซบ
จ้าใจเย็น
ดอกไม้จ้าอยากให้สวยอยากให้งามก็ต้องตัดจัดให้มันเรียงทอกันค่ะพี่น้องจ้า นี่เขาบอกว่าไก่งามเพราะพ้นคนงามเพราะแต่งดอกไม้ก็เช่นกันนะจ๊ะถ้าบ่จัดบ่แต่งบ่แต่งเข้าไปมันกะบ่งามค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นมันบ่สวยบ่สม่ำเสมอกันเฮาก็ต้องให้มันสม่ำเสมอกันก็ต้องนะจัดเรียงให้มันงามใส่กันนะคะ จักดอกสิบบาทดิเจ
กำหนึ่ง
กำหนึ่งกำหนึ่ง
มันไงอะไร
ไงผัวได้เนาะลุบได้เนาะ
บ่รู้
ทำนี่บ่
บ่รู้แล้ว
ต้องจัดเรื่องให้งามซ้ำนี่บ่เจ๊
บ่ได้มันละ
ยังบ่งามอยู่ มาละสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้
เป็นแม่ค้าเฮ็ดแห้งได้มาสิซ้ำจ้ะพี่น้องจ้า
อ่อนแอเนาะ
ดอกไม้นะคะมันสวยมันอัวมันงามค่ะเฮากะเฮ็ดอันนั้นร้ายมันสิซ้ำนะคะ
ดอกไม้ก็ขึ้นหนาพูด
แม่นบ่
ใช่ใช่
สวยงาม สวยค่ะ พี่น้องจ๋าดอกดาวเรืองนะคะเพิ่นนิยมเอาไป บูชาเอาไปใส่แจกันนะคะแต่ก่อนนี่จะนิยมดอกสามปีเนาะเดี๋ยวนี้บ่ค่อยนิยมปานใดนะคะจะนิยมดอกดาวเรืองมากกว่านะคะพี่น้องจ๋า มาละสิบบาทจ้ะเจฟ้ากสิจัดเลี้ยงให้เพิ่นงามๆนะคะพี่น้องจ๋าคันบ่สวยบ่งามเพิ่นก็บ่ซื้อได้ผู้ซื้อก็จับว่างแล้วจับว่างอีกอยู่ได้เบิ่งแล้วเบิ่งอีกว่างามหรือบ่งามค่ะพี่น้องจ๋าคนเฮาก็จะเป็นจักซี่แล้วเนาะค่ะเนาะนะคะเจฟ้าก็คือกันได้มักงาม เกิดมานะคะ คันหากว่าปากบ่แดง
โอ้ย
คิ้วบ่ได้แต่งเออบ่ได้เขียนก็ออกจากเฮือนบ่ได้ได้พี่น้องลงจากเฮือนบ่ได้
ขอท่านอย่าเขียนเลย
จักเป็นพี่สั่งนะคะ นี่กันเนาะ
ขอท่านอย่าเขียนเลยใจอีตูนก่อน
ต้นแม่นบ่ ก็อีต้นศาสตร์เนาะก็ย่างดอกกล่องงามอยู่
วะ
แม่น
โอ้
นี่ ดอกไม้สีสวย คนก่อนน่าฮัก คนอะไรเป็นตาฮักจัง
โอ้ฮะ
โอ้ยอันนี้มันฮักมากเลยเจ๊เสียดายเด้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเทคนิคของมันอยู่
แม่นบ่ จามแห้งก็บ่ได้จ้ะพี่น้องมันอั่ว เพิ่นใส่ปุ๋ยเพิ่นหดน้ำได้นะ มันก็เลยอั่ว ถ้าหดน้ำบ่ได้นี่ก็คือบ่มันสิบ่งามเด้
มาดีๆเนาะพ่อ
อืม
โอ้ตาบักเขือ
นี่นะคะเห็น
เอ้ากันไกรฉันล่ะ สีแดงนะคะ
นี่ค่ะสวยงามค่ะ นี่ นี่ค่ะมาละสิบบาทซ้ำนี่ล่ะ
มันคือเป็นจังสะ
จัก
ไปชี้ดิประตู ชี้ดิโอนไม่ค่อย
สีเหลืองนี่มันบ่
บุ้ยเอ็ดยาวมากมันมันสิไปเป็นพันแล้ว
บ่ ว่ายเอามาว่างยังสอยู่นี่
เออก็ทีมไม่พูดจะก็เห็นแล้วป่ะ
บ่
ดึกปึงดึกปึงเลย
คลิปนี้ มามัดดอกใหม่ค่ะพี่นอนจ้า ไปเรื่อยๆแล้วชีวิตยูทูบเบอร์ นะคะ
อ่าบ่เป็นยูทูบเบอร์ดิ
ยูทูบเบอร์ยูทูบบ้าถ้าไม่บ้าก็ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ คนบ่พ่อบาทนะจ๊ะขาดอยู่หาสิบตังค์ คนปกติเขาบ่เฮ็ดดอก YouTube นะ มันจะคนบ่เต็มบาทมาเฮ็ด YouTube ว้าวเออเอง หัวเอง นั่นเถื่อนี่เครียดกับผัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บาดมาอยู่หน้าไม้นี่หน้าตายิ้มสดชื่นแจ่มใส อยู่เบื้องหลังนี่จักยังเป็นยังหลายคนเป็นได้พี่น้องจ๋า
เธอมาได้ปะ
ได้
เออ
ตัดไหมอันนี้ตัดไหม
มาจังกอบ
มัดซะก่อนบ่มัดไม่ได้ มัดละสิบบาทเด้อพี่น้องเป็นแม่ค้า แม่บ่แบบนี้แม่บ่
เดี๋ยวสิบัตร
แม่บ่แบบนี้
จะว่างละโอเค
ใช่ไหมแล้วก็เอาแบบนี้ขึ้นมาแม่นบ่
เออตัด
นี่ก็ตัด แม่ค้าจ้า มาเรียนแม่เป็นแม่ค้าขายดอกไม้จ้าพี่น้องจ้า มันละสิบบาทจ้าพี่น้องจ้ามื้ออื่นวันพระ มื้อนี้วันศีลน้อย วันพระน้อย วันพระน้อย ตัวผัวได้เด้อพี่น้อง วันพระใหญ่ห้ามตัวว่า สิบบาทค่ะสิบบาท
ว่าไอ้เห็ดของมาดิ
นี่นะคะ ดอกไม้งามงามค่ะพี่น้อง อันนี้คือสีนี่เนี่ยนะคะอ่าคนเวียดนามเพิ่นหมักเลยค่ะ คนเวียดนามนะคะเพิ่นหมัก
เราล่ะไหนกินเมาฉันเมาฉันจะสร้างอยู่
<laughs> โอ้โห
บ่ได้กินจ้อยเฮียนร้องเพลง ว่าอยู่เขาสิว่าจุ่มเฮาเมาได้ตุ๊กตัวร้องเพลง
เนาะแม่นบ่
โอ้เด็กน้อยซุ่นน่ะเมาคักๆเลย
ฮะ
คืออยู่บ่
มีอยู่บ่มาเลี้ยงเนี่ยเด้อ
เออเอาเบียร์ไว้เด้อมาแล้วสิมา
เออได้ได้ สิบบาทค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือมันละสิบบาทค่ะพี่น้องขาเนี่ยแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะดอกไม้นะคะ นี่เจ๊ เอาไม้นะที่มัดแล้วนะ ข้างรังข้างรัง ดอกไม้นะคะที่อ่ามัดนะคะแต่ละแต่ละชิ้นที่เพิ่นเฮ็ดนะคะเนาะแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดเอาไปส่งนะคะ อันนี้ส่งเพิ่นมัดจากบาทนะจ๊ะ ขั้นขายปีกนี่จะมัดละสิบบาทขั้นส่งนี่ก็ประมาณเจ็ดบาทนะคะเจ็ดบาทแม่นบ่
นี่แปดบาท
แปดบาทบ่แปดบาทนะคะแม่ค้าเพิ่นไปขายสิบบาทขั้นหากว่าบ่มีสิบห้าบาทแบบนี้นะมือคือแบบว่าเพิ่นสิเบิ่งว่ามือได้ดอกไม้หลายดอกไม้น้อยแบบนี้นะคะเนาะก็ขายตามราคาที่ว่าดอกไม้ไม่มียิ่งนะคะช่วงนี้จะเข้าสู่ตรุษจีนนะคะดอกไม้ก็ราคาแพง
ละ ละ
นะ
เออเฮ้ยลงมาคือเบิด
ใช่ตรุษจีนนะคะตรุษจีนตอนนี้ดอกดาวเรืองจะเป็นราคานะคะเนื่องจากว่าอยู่ในจังหวัดเท่านี่นะคะจังหวัดมุกดาหารเนี่ยคนจีนหลายนะคะคนจีนหลายคนเวียดนามหลายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเนาะเพิ่นก็จะซื้อดอกดาวเรืองไปตั้งไว้อยู่หน้าบ้านเพิ่นเพื่อว่าให้มีความหุ่งเรืองนะคะเนาะคนไทยเฮานี่บ่ค่อยตั้งหน้าบ้านมีแต่ขายอย่างเดียวนะคะอันนี้คือประเพณีไผประเพณีมันนะคะนะคะอันนี้จะฝากกันเลยนะคะมานั่งมัดดอกไม้มันดอกไม้นะจ้าดอกไม้ค่ะมาละสิบบาทจ้าพี่น้องจ้า
แต่ยา บ่ขายดอกกูจีน
ซื้อซอยแน่จ้า ซื้อดอกไม้ซอยนะคะพ่อได้ค่านุ่มลูกค่ะ
ก็บอกไปตี้ถ้าผู้ถือใจก็ให้ฟรี
ถ้าถูกใจให้ฟรีไปเลย <laughs> ถ้าใครกด love กดไลค์ผ่านมาให้ฟรีไปหนึ่งมัดนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะอย่าลืมนะคะ love love รักรักให้กับเจ๊ฟ้าด้วยหาเจ๊ฟ้าหน่อยๆนะคะและก็ให้รักนานๆนะคะรักวันนี้จิตแจ่มใสเพิ่นวานะคะถ้ารักเจ๊ฟ้าก็ดูให้จบโฆษณานะคะคลิปนี้เจ๊ฟ้าจบไปซะก่อนนะคะคลิปหน้าซื้อไปเป็นแม่ค้าขายเอียงกระถาเบิงมื้อนี้แม่ค้าขายดอกดาวเรืองจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามค่ะ อยากจะบอกว่าดอกไม้นะคะ ถึงแม้ว่านะบางครั้งนะคะคนเฮานี่นะคะอ่ามันจะมีความมัวหมองนะคะอยู่อ่าในใบหน้าใบตาแต่ถ้าหากว่า แต่มาเจอดอกไม้แล้วสดชื่นแจ่มใสนะคะหน้าเศร้าหน้าหมองหน้ามนคล้ำนะคะหน้าบ่สดบ่ซื่นหน้าบ่แจ่มบ่ใสมาห่อดอกไม้แล้วหน้าบานใหญ่ งามคือกับกับดอกไม้นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะไปแล้วค่ะ bye bye นะคะโชคดีค่ะ
มื้อแลง
bye bye ค่ะ
มื้อแลงสิไปลอง